ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำยมนะครับเมืองแพร่นะครับ เดี๋ยวจะมาลองตกปลากด เล่นๆดูนะครับ แต่ค่อนข้างจะลงยากอยู่นะครับ เพราะว่าไอ้ น้ำมันหึงแห้งไปนะครับ เพราะตีลงมันยังเป็นขี้โป้อยู่นะครับ ลงไปย่ำนักบ่ได้นะครับ มันจะลมนะครับ เอาเบ็ดน้อยให้มาส่องกันนะครับ หมายจะประมาณนี้นะครับ ทางนี้จะย่ำยากน้อยนะครับ มันไอ้ น้ำมันกำลังแห้งนะครับ เหยียบลงไปนี่ยุบเลยนะครับ แดดยังร้อนเลยนะครับ บอกเวิร์กนะครับมันปัดเข้า จริงไหมเนี่ยนะครับ เอากันน้อยมานะครับบ่ได้กันใหญ่มานะครับ เดี๋ยวเราง่ายไปทางใต้หน้าเพื่อนดีกว่านะครับ หมายลงยากนะครับ มันเข้าไอ้ปะโคข้างๆนะครับตีไปแล้วมันปัดเข้ากิ่งไม้นะครับ เดี๋ยวย้ายใหม่เดี๋ยวไปดูบนสะพานดีกว่านะครับ รถมาลุยคิโปเล่นนะครับ นะครับไปดูบนสะพานนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หัวมันมื่นนะครับ ดินมันยังบ่แห้งดีนะครับน้ำมันท่วมนะครับ ท่วมขึ้นมาถึงบนได้นะครับ ได้บ่ได้เนาะ มีคนจำเหมือนกันนะครับ อย่าเลือดแหบนี่ได้นะครับ ผมนิดหน่อยนะครับ อาจจะหลายจุดหลายหมายน้อยนะครับเพราะว่าบ่ได้มาเมินแล้วนะครับมันเป็นพื้นที่น้ำท่วมด้วยนะครับเพราะว่า ตีลงตีอย่างค่อนข้างจะยากนะครับ ไปครับไปดูรับชมด้วยกันนะครับ ครับนี่ก็จอดรถไปห่มบนนะครับเดินมาบนสะพานให้นะครับ ครับหมายน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับปีก้อนบนนะครับนั่งอยู่ก็ไม่นี่นะครับจอมป่าได้ป่าเพีย ปากกาอยู่นะครับปากกานะครับ นั่งจอมนี่สองสามวันนะครับปีแล้ว น้ำกำลังงามเลยนะครับ อันนี้ก็มีเปิ้นปีเป็นจอมอยู่นะครับ ไหลกันอยู่นะครับ มาลองพอกันครับเวลามีน้อยนะครับ ของในน้ำนะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำยมนะครับอันนี้อยู่บ้าน หนองกลางนะครับ ตำบลแม่ยมนะครับ เดี๋ยวเขาจะลงต้นนี้นะครับ ถ้าย้อนในนี่ใต้กับบ่ได้นะครับมันเป็นไอ้ตะข่ายนะครับตะข่ายที่เขาเอาลงไว้นะครับกันไอ้ดินทลายนะครับ เดี๋ยวจะโยนลงไปนี่นะครับ เสียดายเขาเอากันน้อยมานะครับวันนี้ <laughs> ไม่ได้เอากันใหญ่ติดรถมาด้วยนะครับ ก็เอามาธุระเป็น นะครับ <coughs> ว่าจะไม่ได้จำเอาเบ็ดน้อยติดมาด้วยนะครับ นะครับ มารอติดตามรับชมนะครับ ครับตอนนี้มาจอมอยู่ปื้นสะพานนะครับ กี้อยู่บนปื้นห้อนนะครับ เงียย่อยลงขาปิดปิดปิดนะครับ จะย่ายลงมาลุมให้นะครับ มาลองพอกันนะครับบ่จะได้บ่ได้นะครับอันนี้บ่ได้ก็เข้าบ้านแล้วนะครับ พอเดินลุยปลาลงมานะครับ ครับหมายจัดงามนะครับ จะป่าบกินนะครับ ได้มาหนึ่งแต้มนะครับนี่เดี๋ยวคงจะปล่อยนะครับ ไปกับบบปอกินนะครับ จะมีเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับมาทำธุระเมืองแปรนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าก็กลับอยุธยานะครับ ก็มีเวลาตกชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ กับผมบทนั้นได้ ป่านักนะครับ กับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามคนพลัดถิ่นหากินหลังคันด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้จบคลิปนี้ก่อนนะครับมาแอลบรรยากาศเมืองแปรเมืองพอกันนะครับแม่น้ำยมนะครับ อันนี้แม่น้ำยมจังหวัดแพร่นะครับ อันนี้บ้านหนองกลางนะครับหมายจัดงามนะครับ เดี๋ยวรอสิ้นปีกันนะครับหยุดหลายๆวันกันนะครับปีนี้หยุดเก้าวันนะครับเดี๋ยวจะมาแอลจอมอยู่นี่นะครับ ครับจบคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม อันนี้ตัวเดียวนะครับที่จะปล่อยไปนะครับ ปล่อยใหญ่กัน จะว่ากันไหมนะครับ